สวัสดีครับผมวัดวงในสยามนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่เทียนทะเลซอย 26 นะฮะก็เข้ามาเที่ยวเล่นในซอยนี้นะครับมาดูวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับซึ่งในซอยเนี่ยแหมคึกคักกันเหลือเกินนะครับพ่อค้าแม่ค้าและวิถีชีวิตไทยๆของเรานะครับยามเย็นอย่างเงี้ยนะฮะก็มีพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้กุ้งหอยปูปลานะครับนำมาขายกันนะครับผมดูแล้วก็ชื่นใจชื่นใจนะครับแต่ว่าวันเนี้ยที่มาสะดุดตานานแล้วที่ผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับนั่นคือตู้ไปรษณีย์นะครับ
Okay.
ตู้ไปรษณีย์เนี่ยทุกคนคิดว่าเอ๊ะมันยังไงตู้ไปรษณีย์เพราะเด็กบางคนก็เริ่มไม่รู้แล้วว่าตู้ไปรษณีย์เป็นยังไงนะครับก็วันนี้ผมมาเจอตู้ไปรษณีย์มาเจอตู้ไปรษณีย์ไม่พอนะครับยังมาเจอเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์อีกต่างหากนะครับวันนี้เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์กันว่าเจ้าตู้ไปรษณีย์เนี่ยตู้หยอดจดหมายตู้ส่งจดหมายเนี่ย มันยังใช้กันอยู่อีกเหรอ ทั้งที่ยุคนี้เราเข้าสู่ยุค 4G 5G จะกี่ G ก็แล้วแต่นะครับนะฮะแล้วผมเห็นตู้ไปรษณีย์ก็นึกถึงวันวานยังหวานอยู่นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าหน้าที่และเจ้าตู้ไปรษณีย์กัน
สวัสดีครับครับ วันนี้มาเจอเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์แล้วฮะผมก็เลยมาคุยว่าเจ้าตู้เนี่ย
Okay.
ยังทำประโยชน์อะไรได้อีกไหมเพราะผมไม่ค่อยเห็นแล้วเรื่องจดหมายเดี๋ยวนี้อย่างน้อยสุดใช่ไหมครับอย่างน้อยสุดเราก็ส่ง message หรือว่าส่งข้อความนะครับกดไปกดมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็แทบจะไม่มีแล้วใครจะมานั่งเขียนจดหมาย
ครับ
หรือว่าความรักในวัยก่อน <laughs> ความรักในวัยก่อนทีนี้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับตู้ไปรษณีย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาแนะนำตัวแล้วคุยเกี่ยวกับเรื่องตู้ไปรษณีย์ดีกว่าว่าวันนี้เรายังจำตู้ไปรษณีย์อย่างนี้ได้หรือไม่
I love you.
ครับผม
ยังมีครับก็คือ คนส่วนมากประชาชนส่วนมากเนี่ยยังจะมีการ เอาจดหมายนะครับจดหมายมาใส่หยอดตามช่องมีที่อื่นครับกรุงเทพจะมีการมาหยอดเป็นจดหมายคือจดหมายธรรมดาไม่ใช่จดหมายรักเหมือนสมัยก่อนนะครับเป็นจดหมายคือ
Okay.
ทั่วๆไปก็ยังมีอยู่ครับ
และเจ้าหน้าที่ยังทำการจัดเก็บอยู่ประจำใช่ไหมครับ
มีการจัดเก็บอยู่ประจำทุกวันครับ
ขอถามความรู้สึกครับว่ารู้สึกอย่างไรณวันนี้แม้ว่าโลกเราจะผ่านไปยุค 5G 6G แต่พี่ต้องมาเก็บจดหมายรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ มันเป็นความผูกพันอย่างหนึ่งนะสำหรับตัวนะครับมีความผูกพันอย่างหนึ่งสำหรับกับการส่งจดหมายอย่างนี้นะครับเหมือนกับว่า ถึงแม้จะไม่มีจดหมายรักจดหมายอะไรเหมือนเมื่อก่อนแต่ก็ยังเป็นการบริการของให้กับประชาชนเหมือนเดิม เป็นการประชาชนยังมาใช้บริการของไปรษณีย์ไทยนะฮะแล้วก็ยังมีความเชื่อถือของกับไปรษณีย์ไทยอยู่เหมือนเดิม
อยากจะฝากอะไรถึงคนไทยกับคำว่าการเขียนจดหมายส่งในตู้จดหมาย
อยากจะบอกว่า ก็อย่าละเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมี วิวัฒนาการจาก 5G 4G อะไรก็แล้วแต่นะฮะที่เข้ามามีความ เรียกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองอะไรเข้ามาก็แต่ก็อย่าลืมการเขียนจดหมายเขียนอะไร เพราะว่าไปรษณีย์ไทยยังรับอยู่เสมอนะครับจะเป็นจดหมายอะไรก็ยังรับอยู่นะครับ
ครับ สุดท้าย มีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนทั่วไปในฐานะไปรษณีย์ไทย
อยากในฐานะของเป็น พนักงานของไปรษณีย์คนหนึ่งผม ขอแนะนำตัวตอนจบเลยแล้วกันนะฮะว่า ผมชื่อจตุพรเสนานะครับเป็นพนักงานตำแหน่งเจ้าหน้าที่นำจ่ายนะครับนำจ่ายจดหมายรับเก็บพัสดุ พวกจดหมายตรงนี้นะฮะ
ครับ
เพื่อคือความรู้สึกนะครับก็คือ ขอให้เชื่อมั่นในคำว่าไปรษณีย์ไทยยังไงไปรษณีย์ไทยไม่ทิ้งประชาชนแน่นอนนะครับขอให้เชื่อมั่นในการกระทำงานในการ ดูแลประชาชนนะครับทุกอย่าง
ครับ
ยังไปรษณีย์ไทยยังเหมือนเดิมพร้อมให้บริการกับประชาชนเหมือนเดิมทุกอย่างครับก็ทางไปรษณีย์ไทยนี่ก็มีการปรับ ตั้งแต่บุคลากรขึ้นไปเลยนะครับตั้งแต่เจ้าหน้าที่ไปจนระบบต่างๆที่ว่า จะพัฒนาขึ้นไปเพื่อให้รวดเร็ว ต่อผู้ใช้บริการและเพื่อให้ผู้บริการให้กับความเชื่อมั่นของไปรษณีย์ไทยแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับทางไปรษณีย์ไทย แม้จะผิดพลาดหรือจะยังไงก็พร้อมรับคำติชมทุกสิ่งทุกประการนะครับพร้อมรับทุกคำติชมจากพี่น้องประชาชนนะครับ ไปรษณีย์ไทยได้ตระหนักถึงว่า สิ่งใดที่พี่น้องประชาชนต้องการนะครับ หรือว่าไม่พอใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ร้องเรียนได้เลยครับ1545ร้องเรียนได้เลยนะครับไปรษณีย์ไทยยินดีรับฟังยินดีให้ รับคำแนะนำของพี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ
ก็แสดงหมายความว่าไปรษณีย์เนี่ยมีการพัฒนาทั้งระบบและบุคลากรอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับมีการพัฒนาตลอดครับทั้งบุคลากรทั้งระบบคือของเราเซ็ตตั้งแต่บุคลากรขึ้นไปยันระบบต่างๆนะครับ
ครับครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ